เอาจบฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกไปแล้ว ประชากรฟุตบอลอย่างเราเราก็มีทัวร์นาเมนต์ โอ้โหนะ ที่รอคอย ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มหกรรมฟุตบอล ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้เยอรมนีเป็นเจ้าภาพ นะครับแข่งกันที่เยอรมนี แต่การ เริ่มวันพรุ่งนี้นะครับ สิบสี่ มิถุนายน แล้วก็ลากยาวกันทั้งเดือนนะครับ จนไปโน่นแหละ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ หนึ่งเดือนเต็มๆ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ปีนี้ ทางภาครัฐและภาคเอกชนของประเทศไทยเราก็ ร่วมมือ จัด ให้มีการถ่ายทอดสดนะครับ ทางฟรีทีวี เอาละเคเบิลทีวีมีอยู่แล้ว True Vision นะครับ ฟรีทีวี ถ่ายกันทั้งหมด สาม ช่องนะครับ โดยมี ช่องหลักก็คือ พี พี ที วี นะครับ ของบางกอกแอร์เวย์นะครับ เป็นเจ้าภาพหลักในการแข่งในการถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็จะมีพันธมิตรอย่าง ไทยรัฐทีวี แล้วก็ ช่องเก้า โมเดิร์นไนน์ เอ็ม คอท โมเดิร์นไนน์ นะครับ ร่วมกันถ่ายทอดสดมี ช่องไหนถ่ายคู่ไหนวันไหนเวลาใดก็เดี๋ยวมีโปรแกรมมาให้ ติดตามกันนะครับ พรุ่งนี้นัดเปิดสนาม เจ้าภาพเยอรมนีนะครับ จะเปิดสนามเป็นคู่เปิดสนาม พบกับ ทีมชาติสกอตแลนด์นะครับ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ เที่ยวนี้นะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ทีมนะครับ แบ่งเป็น หก กลุ่ม A B C D E F นะครับ หก กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีม สี่นะ สี่ ทีมนะครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ทีมนะครับ โอ้ ชื่อชั้นแต่ละทีมก็ <laughs> นะ น่า ติดตาม น่าดูชมทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า ภาคพื้นยุโรปนี่ต้องถือว่าเป็น ดินแดนแห่งทีม ชั้นนำนะครับ ยอดทีม ระดับโลกทั้งสิ้นนะครับ เริ่มตั้งแต่นี่เลยเจ้าภาพ ทีมชาติเยอรมนี นะครับ ทีมชาติฝรั่งเศสอย่างนี้นะ ทีมชาติอังกฤษนะเห็นไหม อิตาลีอย่างเงี้ยโปรตุเกส สเปน โอ้ย แค่นี้แค่แค่เอ่ยชื่อมาสัก สามสี่ ทีมที่ได้ยินนี่ก็ <laughs> ซีดปากแล้วนะครับโอ้นั่นเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ ว่ากันว่า ความสนุก ความ ตื่นเต้นและความมหกรรมความมันนี่ไม่แพ้ฟุตบอลโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า อุดมไปด้วยทีม ชั้นนำระดับโลกทั้งสิ้นก็ ติดตามนะครับ ยังไงก็ นะ คู่แรก <laughs> เยอรมนีคืนวันพรุ่งนี้คืนวันศุกร์นะครับตีสอง ดึกหน่อยนะครับแต่ก็เป็น คืนค่ำคืนวันศุกร์เช้าวันเสาร์นะครับ พิธีเปิดการแข่งขันน่าจะเริ่มก่อนนั้นสักหน่อยเห็นว่าประมาณสักตีหนึ่งนะครับ พี พี ที วี ดับ หน้าเสือเป็นช่องถ่ายทอดสดพิธีเปิดนะครับก็ติดตาม รักทีมไหนชอบทีมไหนก็เชียร์กันนะครับ ไอเราเนี่ยดูฟุตบอล อังกฤษกันเป็น ชีวิตจิตใจนะครับ <laughs> ก็ มากน้อยก็ติดตามผลงานทีมชาติอังกฤษแหละนะครับ มาเที่ยวนี้นี่แหมเขายกให้ทีมอังกฤษ เป็นทีมเต็งเสียด้วยนะแต่ว่าแม่นะ <laughs> อันนี้เราก็รู้กันดีแหละนะครับ มันก็เต็งเพราะว่าเราอินกับฟุตบอลอังกฤษเนี่ยแต่ ท้ายที่สุดแล้วบางทีก็ก็เห็นแล้วนะครับของแท้นะครับของแท้ พวก ฝรั่งเศสอิตาลีสเปนโปรตุเกสอย่างเงี้ยนะหรือบางแหมบางครั้งยังมีทีมม้ามืดอย่างทีมชาติกรีซอย่างนี้โผล่มาจากไหนไม่รู้นะครับ โอ้รอบเที่ยวนี้มีฮอลแลนด์มาเป็นตัวสอดแทรกด้วยก็ติดตามนะครับและก็เผลอไม่ได้ทีมชาติเยอรมนี ถึงแม้ว่า ช่วง หลังๆ ผลงานใน ระดับนานาชาติ ในฟุตบอลโลกอาจจะดู drop drop ลงไปแต่ว่าเที่ยวนี้ประมาทไม่ได้เป็นเจ้าภาพ ติดตามนะครับ สนุกทุกคู่แน่นอน ยังไงก็ติดตามนะครับ ผลการแข่งขันเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาอัปเดตกัน หก กลุ่มกลุ่มละสี่ทีมยี่สิบสี่ทีมฟาดฟันกันเอา สิบสอง ทีม เข้ารอบต่อไป นะครับแล้วก็จะมี ที่สามที่ดีที่สุด เข้าไปเล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้าย แหมนะ <laughs> อดหลับอดนอนกันละคราวนี้นะครับเอายินดีที่พบกันนะครับมีสุขทุกคนวันนี้สวัสดีครับ